เอาคุณน้องมาช่วยยืนเป็นกำลังใจข้างๆก็ได้
ได้เดี๋ยวได้คอยบอกเขา
เขาเป็นพิธีกรได้ป่ะ
ไม่ได้
เยอะมากๆค่ะพี่ๆค่ะมีชั้นสองด้วยนะ
เอามาโชว์ตัวหน่อย
วันนี้อาจารย์เชิญใครมาคะบอกหน่อยค่ะแอด วันนี้ น้องน้องยังไม่ทราบนะคะเดี๋ยวน้องเดี๋ยวรอแอดมินพี่ๆมาเดี๋ยวหนูถามให้นะหลานเขานึกว่าหนุ่มเกาหลีสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆด้วยนะคะ ไม่เจอช่องอาจารย์ค่ะ อาจารย์ยังไม่ได้ไลฟ์นะคะ อาจารย์ไลฟ์สี่ทุ่มนะคะ พี่สาถือกล้องแพนแพนกล้องหน่อยลูกอ๋อได้ค่ะ มึนหัวไหมคะพี่พี่ หนูพยายามเอาสโลว์ที่สุดนะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยเยอะมากๆเริ่มแน่นแล้วนะคะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์มาไหม อ่าไม่ทราบเหมือนกันค่ะน่าจะ ส่วนตัวหนูยังยังไม่ยังไม่เห็นนะคะ
ดูอะไรกัน
อันนี้ทีมพี่แอดมินอาสา หมุนไปเหอะเดี๋ยวหลับตา <laughs> ที่หนึ่งฟรี ใช้หนังสืออะไรสวดคะหนังสือสาธยายธรรมค่ะ ของพุทธวจนะนะคะแต่ว่าใครที่มาร่วมสวดมนต์ อาจารย์มีเล่มเท่า เอ สี่ ให้เลยแจกนะคะแล้วก็ใช้สวดด้วย
ตอนนี้ผมหาหาที่นั่งไม่ได้แล้วแต่
สามารถไป search ดูได้นะคะใครที่ต้องการสั่งซื้อหรือว่า หรือว่าเอาไป search ในมูลนิธิพุทธโคตไว้สำหรับดูในมือถือหรือว่าสวดพร้อมกันนะคะ ถ้าเราไม่มีจะสวดตามยังไงคะถ้าไม่มีหนังสือพี่เข้าไปที่เว็บไซต์ของ วัดนาป่าพงได้ไหมคะลองลองกดเข้าไปดูแล้วก็ มันจะมีคำว่าสาธยายธรรมหนังสือสาธยายธรรมพี่ลองกด แล้วมันจะมีให้เลื่อนดูฟรีได้เลยค่ะสำหรับใครที่ ซื้อไม่ทันหรือว่าอะไรใช่ค่ะหรือว่าโหลดแอปก็ได้ค่ะ แอป ชื่อแอปก็คือ พุทธวจนะนะคะ ใครอยากได้ลิงก์สมัคร inbox พี่เอมมี่ไปได้เลยนะคะ
โอเคโอเคชิดไปเลยชิดไปเลยชนไปเลยก็ได้เออ
นี่นะคะเราต้องเอื้อเฟื้อต่อกันนะคะใครไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้ค่ะอยากได้การช่วยเหลือจากพี่ทีมทีมพี่อาสาหรือว่าต่างๆอ๋อนี่ทนายพัฒน์ ทนายพัฒน์ ทนายพัฒน์อยู่นี่จ้า ทีมเมียหลวง
โอเค ไหนลองเดินมาดิ เอออันนี้สวยกว่าเออ
อาจารย์จัดแจงเองเลยนะคะนี่
ชิดเลยแหลม ไปอีก โอเค เฮ้ยออกนิดนึงบางยักษ์โอเคโอเค
สวัสดีค่ะเข้าไปโหลดในแอป Play Store อ๋อสาธุด้วยนะคะ
เอออันนี้สวย จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ก็นั่นน่ะเออ
ด้านในมีห้องน้ำนะคะ
อ๋อ
เดินลงออกมาทะลุ มีห้องน้ำด้วยและสามารถลงไปข้างล่างได้
ถ่ายรูปอาจารย์
ช่องอาจารย์ไปไหน ช่อง
ด้านในยังว่างอยู่เยอะนะคะ
ช่องอาจารย์ยังไม่ได้ไลฟ์นะคะพี่ๆถ้าไลฟ์เดี๋ยวจะมีทีมแอดมินคอยส่งลิงก์ให้ในในไลน์ในไลน์กลุ่มนะคะพี่ๆสามารถ
เชิญด้านในได้เลย ไม่สะดวกนั่งอาสนะนะคะ
เอ่อพี่ๆสามารถรอดูในกลุ่มได้เลยค่ะหรือว่าจะ คอยกดเข้าไปเช็คหน้าช่อง TikTok ของอาจารย์บ่อยๆก็ได้ค่ะประมาณสี่ทุ่มนะคะ แอปพุทธวจนะมีนะครับฟรีครับโอ้สาธุค่ะพี่กู๊ดบอย
นั่งพื้นไหวเหรอ
สาธุสาธุค่ะขอบคุณพี่ๆอาอาอาสาที่คอยช่วยตอบช่วย
น่าจะจองกันหมดแล้วมั้ง
เชิญข้างในเลยนะคะ
มาใครอ่ะ
ช่วยตอบคำถามนะคะทนายพัฒน์มาถึงไวจังทนายพัฒน์มาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะมาช่วยจัดอาสนะแล้วก็น่าจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง
ใครไม่สะดวกนั่งอาสนะอยากนั่งเก้าอี้สอบถามแอดมินได้นะคะเดี๋ยวจะบอกทางเดินขึ้นไปค่ะ
มันมีชื่อหมดแล้วนี่
ให้กำลังใจอาจารย์และทุกๆคนทุกท่านนะครับรอชมถึงภาคใต้โอ้สวัสดีค่ะไม่ได้ไปร่วมงานครับติดตามตลอดครับสาธุสาธุนะคะ
นั่งอยู่ตรงไหนนะ อาจารย์
ถ่ายมุมกว้างให้ดูหน่อยครับได้ค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูมุม มุมกว้างนะคะพี่ๆถ้ามึนหัวหนูขอโทษด้วยนะนี่นะคะอันนี้ข้างบนเนาะ นี่นะเราค่อยๆไปนะชึบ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  พี่ๆเยอะมากเลยค่ะนี่ มึนหัวไหมคะ นี่นี่ข้างบนนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ พี่นั่งว่างๆอาสนะก็ยังไม่ค่อย
หนูขอขอรูปอาจารย์ให้หน่อยดิ
อ๋อได้ค่ะ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้พี่ๆก่อนนะคะแป๊บนึงนะหนูทิ้งกล้องไว้แป๊บนึง
ขอบคุณมากหนูเอาเต็มตัวเลยนะ
จ้า
ใครอยากนั่งที่ไม่สะดวกนั่งอาสนะแจ้งได้นะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
รออาจารย์คุยธุระก่อนก็ได้ค่ะ อ่ะ ยังไม่ได้
นี่นี่นี่ได้เลย พอพอเลยเมื่อกี้บอกอาจารย์แล้ว พออาจารย์แป๊บเดียว เยี่ยแล้วน้ำกระเด็นด้วย
ไม่รู้นะเลือกเองนะ
สีสันค่ะพี่ เราลองขยับไหมเราลองขยับก็ได้นะนิดนิดนึง
เชิญด้านในเลยค่ะด้านในว่างอยู่
ถ่าย
ไม่เป็นไรเฮียไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวถือว่า
ทางนี้ค่ะ ถ้าไม่สะดวก
ถ่ายหันหลังเหรอคะ
ไม่ว่าข้างหน้าเดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวไม่รีบหรอก
ด้านในว่างเยอะค่ะแล้วมีห้องน้ำฝั่งนี้ก็มีค่ะ
ดอทแอป อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยค่ะได้มีโอกาสอันดีงามสวดมนต์ข้ามปีใช่ สวดแปลตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ อาจารย์จะทำเป็นแบบอย่างให้ดูปีหนึ่งนะคะพี่ๆ
ห้องน้ำฝั่งนี้มีนะคะ ห้องน้ำทะลุประตูฝั่งนี้ไปจะมีสองฝั่ง
ให้กำลังใจทีมงานอาจารย์ทุกคนครับสาธุสาธุนะคะอนุโมทนากับทุกๆท่านที่รอชมทางไลฟ์สดที่บ้านด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะทนายคนหล่อก็มาจ้าใช่ นั่นใช่ทนายพัฒน์ไหมครับใช่แล้วค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
สะดวกนะคะมีห้องน้ำมีทางออกไป
ได้ยังพี่พี
แล้วหลักของเราอ่ะ
ของหนูอยู่หนู
หางบาทใช่เหมือนหางบาท
เดี๋ยวถ้าเวลาอาจารย์ถ่ายทุกคนเนี่ยมันจะมากัน
อ๋อเดี๋ยวยังไม่ได้นะคะบอก
รอรอตอนเลิกนะตอนตอนเลิกตอนเลิก
หนูหนูบอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคขอโทษด้วยนะคะ
ครับไม่เป็นไรหรอกหนู
ไปแล้ว ดอกไม้ยังไม่ได้
จ๋า เออเดี๋ยวไปครับ
ข้างในมีเยอะบอกเลยถ้าเขาเข้ามาแล้วข้างในคนเยอะมากเลย ใช่ใช่ ถ้าเดินเข้ามาข้างในอาสนะที่ไม่มีของวางจองอยู่นั่งได้ทุกที่เลยนะคะ ไม่ต้องดูเลขที่ที่เราลงทะเบียนเลย
พี่พี่สวัสดีค่ะ
นั่งได้เลย แล้วไม่ต้องกังวลเรื่องห้องน้ำนะคะห้องน้ำฝั่งนี้มีมีสองด้านเลยค่ะ
โซนข้างในจะเป็นห้องน้ำหญิงหมดเลยนะคะพี่ๆค่ะใครใครอยากเข้าห้องน้ำหรือหาห้องน้ำไม่เจอสามารถถามแอดมินอาสาทุกท่านที่ คล้องป้ายอยู่ก็ได้นะคะ ช่องอาจารย์ปิวสองช่องเลยเหรอคะ อ่าวันนี้น่าจะไลฟ์ได้แล้วนะคะน่าจะครบสามวันแล้วค่ะ พี่ๆคนไหนที่ยังไม่มีหนังสือสวดมนต์สัจจายะนะคะหรือว่าสั่งซื้อไม่ทันพี่ๆสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยนะคะมีฟรีนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ
ดูได้ฟรีเลย
ด้านในที่ว่างเยอะอยู่นะคะ
ทางมูลนิธิเขาทำเป็นไฟล์ไว้ให้ดูได้ฟรีเลยค่ะ
ใครยังไม่มีที่นั่งเชิญทางนี้เลยค่ะ มาทางนี้เดี๋ยวแอดมินแนะนำให้
นะพี่ๆช่วยกันบอกบุญนะคะ จะได้สวด
เชิญตรงนี้เลยค่ะ
ไลฟ์ไลฟ์กันตามๆกันนะคะ
แล้วได้ส่องคนอื่นบ้างไหมลูก
ส่องแล้ว
ส่องยัง
ส่องแล้ว
คนดูกี่คนเอ่ยตอนนี้
หนึ่งพันค่ะ
อาจารย์เราไปไหนเนาะ
ทำไมถูกไลฟ์ไม่ให้บล็อกเอ้ยไม่ใช่ถูกทำไมถูกบล็อกไม่ให้ไลฟ์อะครับ
อะ เรื่องอะไรเมื่อไหร่
ท่านใดไม่สะดวกนั่ง
หมายถึงว่าไลฟ์สดอาจารย์ที่ไลฟ์ไม่ได้ก่อน
อ๋อช่องปิวอาจจะมีคนแจ้งค่ะมา อาจจะมีคนแจ้งอะไรแบบเนี้ย โอเค เราไลฟ์ต่อนะคะทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีแอดกลับมาแล้วนะก็คือ ทำไมถึงถูกบล็อกใช่ไหมอาจารย์ของอาจารย์น่ะน่าจะโดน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 แกล้งอ่ะโดนแกล้งด้วย <coughs> ด้วยการแจ้งเตือน
ด้านในว่างอยู่นะคะ
เดี๋ยวพี่มานะแป๊บหนึ่ง
ตรงมาเลยค่ะ
แต่จริงๆก็แบบ
เดินตรงมาข้างในได้เลยโซน
เราเดิน
นะคะ
เอ๊ะเมื่อกี้อาจารย์บอกไหมว่าจะไปไหน
ก็มีค่ะ
ไม่บอกอ่ะ
ท่านใดยังไม่มีที่นั่งทางนี้เลย
ให้ดูทุกคนนะคะตอนนี้ทุกคนกี่โมงแล้วคะ
ท่านใดอยากนั่งเก้าอี้
เห็นไหมคะตอนนี้ก็ทยอยมากันแล้วนะคะทุกคนใครอยากมามาได้นะตอนนี้เพราะว่า เอ่ออาจารย์จะเริ่มสวดมนต์สัจชายะเนี่ยประมาณสองเอ่อสี่ทุ่มตรงนะคะอ่านี่ชั้นสองเราก็มีที่นั่งนะทุกคนชั้นลอยเขาเรียกชั้นลอยชั้นบนนะคะตรงกระจกเห็นป่ะทุกคนก็จะมี ก็จะมีอาจารย์เดินออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมาอ่าเดี๋ยวเราไปตามหาอาจารย์กันดีกว่า อาจารย์บอกไหมไปไหนไม่บอกอ่าเดี๋ยวพี่ไปเดินตามหาอาจารย์แป๊บหนึ่ง ไปตรงไหนดีเนาะตรงนี้ดีกว่าเนาะ นะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน
ขอไปดูข้างในมีที่ว่างอยู่
เดี๋ยวไปตามหาอาจารย์กันนะทุกคนไม่รู้อาจารย์ไปเดินไปตรงไหนอาจจะเดินไป เดี๋ยวนะทุกคนแป๊บนึงนะคะ ไปเดินดูอาจารย์ค่ะไม่รู้อาจารย์ไปไหน อะ ไม่รู้ว่าก็ไม่หนูเดินไปเอาหนังสือไง ได้ค่ะ บอ เดี๋ยวหนูมาแป๊บนึงไปหาอาจารย์ก่อนอุ้ยขอโทษค่ะ ขอโทษครับเจออาจารย์ปะ อ๋ออาจารย์อยู่นี่ <laughs> อาจารย์อยู่นี่ทุกคนกลับมาแล้ว อาจารย์ฉันกลับมาแล้ว กรมกรมราชทัณฑ์กลับไปแล้วใช่ปะ
ยัง
อาจารย์ก็น้องเจน้องเจเขาอยากอยากจะขอเบอร์แล้วก็ติดต่อยากมากน้องเจเขาจะจ้างวาดอ่ะสิบภาพ เออแล้วทีเนี้ยก็ติดต่อยากไม่รู้ติดต่อใครอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวขอเบอร์เขาดิ ขอเบอร์เจ้าหน้าที่เขาไว้เนี่ย
คนไหนเจ้าหน้าที่อาจารย์
นี่ไงเสื้อแดงไง
เสื้อแดงเหรอ
เออ
อ๋อ
น้องจีเขาจะขอจ้างวาดภาพ
ใช่สิบภาพ
รูป
แล้วทีเนี้ยก็ติดต่อยากมากเดี๋ยวขอไอ้ไลน์จดไว้ให้พี่หน่อยเพราะว่าเขาเขาสั่งพี่ไว้ว่าติดต่อพวกเรายากมากเลย
ยังก่อนจ้ะยังก่อน
เขาจะ เขาจะจ้างวาดสิบภาพ
ยังไม่เสร็จธุระ เรานั่งรอก่อนเออ
เออเนาะ
เดี๋ยวรอตอนเลิกก็ได้ ไม่ต้องไม่ต้องตรงนี้แหละ ฮัลโหล อ่ะ พอดีเรือนจำกลางเขาจะกลับแล้วมันจะมีของที่เหลืออยู่แค่นี้ จะช่วยเรือนจำกลางชายชลบุรี
โทษนะคะเดี๋ยวแอดถอดก่อน
ใครจะซื้อให้ยกมืออันนี้เท่าไหร่
อ่ะรูปนี้ก่อนรูปนี้ก่อน
รูปนี้ก่อนรูปเชล่า อันนี้พันแปดร้อยบาท มีใครจะเอายกมือเอาออกมาเลย
นี่ อ่าออกมาเลยเดินออกมาเลยค่ะเดินออกมาเลยนะคะ
อ่าโอเคอ่ะได้
เดินออกมาเลย
อันนี้ได้ไปแล้วเสื้อดำตรงนู้นผ้าคลุมคอผ้าผ้าคลุมสีดำยกมือเมื่อกี้
ยกมือยกมือ
อาจารย์ก่อนมาเลย
เดินมาเลยนะคะ
โอเคไม่ได้มา แยกออกไปเลยอ่ะอันต่อมา กัดกระจกรูปเรือเจ้ากับเทียนและมีดอกบัวอันนี้เท่าไหร่ สองพันห้า
สองพันห้า
ใครจะเอายกมืออ่ะลูก
อ่ามาเลย
อาจารย์เห็นก่อน
อาจารย์
อนุโมทนาอนุโมทนา
เอาอาจารย์
ตรงเดียว
เอาคนที่อาจารย์เห็นก่อน
ตามไปตรงนี้อ่ะอาแยกออกไป อันนี้ อันนี้ลูกเด็กเท่าไหร่อันนี้ อันนี้สองพันใครจะเอา
สองพัน อ่ะ
อาโน่ยืนเลยมา
มอง อ่ะยืนเดินมา
มาเลยนั่นแหละนั่นแหละเออ
เดินมา อาจารย์ พันพันห้าพันห้าป่ะ
พันห้าพันแปด
พันพันแปด
เจ้าหน้าที่ไปไปเก็บตังค์ดีกว่าไหม
อ่าให้เจ้าหน้าที่เก็บตังค์
ยืนตรงนี้คนหนึ่งแล้วก็มา
เออไปเก็บตังค์ทุกคนแล้วก็ดูราคาเลยโอเค อันนี้อันนี้ได้ยังถ้าได้แล้วเอาออกไปออกไป หมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้งเออ
หมูเด้ง